ครับมารับขบวน 946 นะครับ พิเศษโดยสารที่ 946 นะครับ เป็นขบวนKIHA 183นะครับ ตอนนี้ออกการนะครับ ครับเครื่องกั้นลงครับ มาดูบรรยากาศนะครับตอนเย็น ครับมาครับ ครับลงครับ ครับ เย็บลงสี่ฝั่งเอ้ยสองฝั่งครับสี่ขาน ลงครบเรียบร้อยครับ รอ KIHA กำลังเร่งควันดำอยู่นะครับ เร่งออกมาอยู่ ผ่านจุดตัดมานะครับ
946 อู่ทองไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
ยังมีคนฝ่าไปนะครับ ยังฝ่าไป โอ้มาใกล้ๆแล้วนะครับเนี่ย สี่คานยังไปได้นะครับ สุดยอด มาครับ แล้วปีนมา สุดยอดมาครับ สวยงาม ไปครับ ไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ เรียบร้อยครับ เครื่องกั้นก็ขึ้นนะครับ ครับถอยเข้ารังหนึ่งครับ เปิดไฟจ้าเลย ครับเข้ารังหนึ่ง ครับ